ครับวันนี้ผมจะพามาเก็บดอกแคเกาหลีนะครับ นี่ครับดอกมัน คล้ายๆกับดอกบ้านเรานะครับแต่มันเป็นพวง ดอกเล็กๆนะครับ มันเป็นพวงเยอะนะครับ บ้านเราจะดอกเดียวแล้วก็ดอกใหญ่นะครับ ดูใบนะครับ ต้นครับต้น บางต้นก็ต้นใหญ่นะครับ หาเก็บได้ตาม ป่าตามข้างถนนครับออกเต็มช่วงนี้นะครับ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ จะออกปีละครั้งครับ สำหรับเมนูที่ จะไปทำกินนะครับ ไปทอดใส่ไข่นะครับ กับเอาไปแกงส้ม แล้วก็ไปลวกกินกับน้ำพริกนะครับทำได้3อย่าง ครับพี่น้องแรงงานไทยอยู่ในเกาหลีนะครับหาเก็บกินได้นะครับ ดูชัดๆนะครับ ต้นนะครับ